สี่ มีระนาดเหล็กขึ้นแต่การที่สี่มาตีมอญบ่อยบ่อยๆผมว่าเอาแบบไปทำให้มันสวยขึ้น ให้มันเหมือนระนาดไทย ไม่ได้มาจากกล้องเกิ้งอะไร
ไทยได้มาจากมอญหรือมอญได้มาจากไทย
ก็มาคุยกับครูบาอาจารย์เขาก็บอกว่าเราอะรับของเขามั่งนั้นแหละแต่ว่า
แต่ว่ารัชกาลที่สี่เขาบอกว่าได้มาจากอะไรนะ
กล่องตุ๊กตาไขลานมีเสียงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเรามองแล้วว่าน่าจะมาจากแถวๆนี้แหละมอญมั่งกะเหรี่ยงมั่งรับกันมาแล้วก็ถ่ายทอดแล้วเราชอบทำเป็นเครื่องคู่ไงนะมีซ้ายมีขวามีทุ้มมีสูงมีต่ำครับแล้วก็
ใช่ฮะ
ก็เลยเกิดมาเป็นระนาดของเราทีนี้ตรงนี้เขาก็ใช้ ของเขาเนี่ยบางทีก็ใช้อันนี้อันเดียวเขาก็แบกกันไปได้ ไม่มีอะไรมากมันเล็กๆแล้ว
ครับ
เล่นไปเล่น
เสียงมันดัง ครับ
กับเครื่องประกอบได้เลย
บางงานในแมงตัวหลักระนาดไม้เนี่ยระนาดไม้เนี่ยมีแต่ในเหมือนกับราชสำนัก อันนี้เหมือนกับเป็นปีพาทนั้นเอาจากข้างนอกข้างนอก ก็เท่าที่เราทำว่าประวัติไม่ค่อยมี ประวัติจะมีกับเครื่องดนตรีที่มันสูงๆหน่อยพวกอะไรสองก๊อกใช่ไหมระนาดเนี่ยพอมีว่าแล้วก็อะไรสายวาย นั่นมาว่ามีสัญลักษณ์ยังไงเป็นถ้าเป็นประดับเป็นทองนี่ของกษัตริย์ถ้าเป็นกระจกประดับนี่เป็นของขุนนางอะไร มีชั้นวรรณะของเขาอยู่ ส่วนพวกนี้ไม่เห็นมี
เป็นเช่นนี้
อันนี้กี่ลูกอ่ะ
24 ลูกครับ
24 ลูก